บรรยากาศหลังฝนตกนะ เย็นฉ่ำเลย สวนชะอม ในสวนชะอม โอ้ให้เพื่อนๆดูยอดชะอม เต็มเลยค่ะเช้านี้ ชะอมสวนบ้านไร่ เดี๋ยวเรามาดูผู้จัดการในสวน
นี่ไง
ผู้จัดการสวน โอ้โหยอดใหญ่มากเลย เดี๋ยวดูใกล้ๆเลย
เอาส่องดูเลย
นี่จ้ะเพื่อนๆยอดชะอมงามๆ
ส่องดูเลย
เช้านี้ก็ยอดชะอม เช้าๆ ผู้จัดการเขาก็จะตัดชะอมเลยค่ะเช้านี้ แม่ค้าโทรมาสั่งแต่เช้าเลย
ตัดสองหนเลยตัดนี่แล้วก็ตัดนี่
ตัดสองครั้งเลยเพื่อที่มันจะแตกยอดเนี่ย
เราไม่ต้องไปแต่งมัน ตัดสองหนตัดทิ้งไปเลย
เพื่อนๆได้ยินไหมเอ่ยลูกผู้จัดการบอกว่าตัดสองครั้งนะคะเพื่อการแตกยอดที่ดี
ไม่ต้องไปตัดซ้ำ
ไม่ต้องตัดซ้ำไม่ต้องไปแต่งคือตัดไปแต่งไปไม่ต้องเสียเวลา นี่ค่ะ ตัดไปแต่งไป ยอดชะอมเขาก็จะแตกดีชะอมของเราเป็นชะอมพันธุ์พื้นบ้านนะคะพันธุ์โบราณเดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนเข้ามาชมแล้วไม่รู้เนาะ เป็นพันธุ์ที่เรา ขยายพันธุ์เองค่ะเพื่อนๆ เป็นพันธุ์ที่รุ่นปู่ย่าตายายปลูกไว้แล้วเราก็ มาขยายพันธุ์เอง
โอ้มันก็มีเหมือนกันนี่หว่า
ลูกท้อ กำลังออกเต็มเลย
ลูกไม่เยอะ
ลูกท้อนี่ก็แม่ค้าก็โทรสั่งแต่เช้าเลย
สั่งแต่
เหลืองไม่ทันแล้วนะลูกท้อ
เกิดไม่ทัน
ลูกท้อเกิดไม่ทัน
โตไม่ทันนะ
ชะอมสวนบ้านไร่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะปลูกขนำไว้ตรงนู้นเนาะตอนนี้เรากำลังแต่งสวน เราจะทำสวนให้เป็นกระสวน เกษตร เหมือน ตามที่พ่อหลวงร.9ท่านกล่าวไว้เนาะ ที่สวนเราจะทำแบบนั้นนะคะ กำลังพัฒนาสวนแต่อีกนานนะคะเพื่อนๆกว่าจะสำเร็จ ทำไปเรื่อยๆอะเนาะเราจะทำไปเรื่อยๆเราจะมีการเลี้ยง ปลาเลี้ยงเป็ดอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้อง ทำไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเรา ต้องทำเองแล้ว ก็ต้องมีทุนที่จะต้องขยายทำต่อไปเนาะ
เราไม่ต้องไปจ้าง
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีใคร
ต้องไปดูทางนู้น
ก็อยากเรียนรู้เนาะการทำเกษตรเราก็ ให้คำแนะนำเขาได้ ฟรีเลย เราก็ คิดว่ามันเป็น อาชีพเสริมในตัวเนาะเพื่อนๆ นี่ค่ะอันนี้คือแปลงหลังบ้าน หลังบ้านค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่ง จ้ะพรุ่งนี้หน้าบ้านเดี๋ยววันนี้เราจะต้อง ซื้อมะละกอมาลงละ ปลูกจะต้องเอาถั่วพุ่มมาลงละ
เนี่ยดูมะละกอต้นนั้น
ใช่เนี่ยมะละกอต้นนี้นี่เพื่อนๆดู <laughs> ได้กินอยู่ ต้น เตี้ย แต่ได้กินยอด เช้ามาที่สวนก็จะตัดชะอมกันจ้าเช้านี้ ยอดชะอมงามๆเพื่อนๆ ชะอมงามๆนะจ้าแอบดูคนตัดชะอมกัน ชะอมพันธุ์พื้นบ้านค่ะที่บ้าน งามไม่เอ่ยเพื่อนๆนี่ ให้ดูยอดชะอมวันนี้ยอดชะอมแตกเยอะแยะเลยเพื่อนๆให้ดูยอดชะอมนะคะ ฝนไม่ตกเลยนะเพื่อนๆแต่ว่าที่สวนเราก็ยัง มียอดอยู่ น้ำคลองก็เริ่มแห้งแล้วค่ะปีนี้แล้ง เรามาดูลูกน้อยหน่ากำลังออกลูกจ้ะ นี่พี่จะได้กินน้อยหน่าแล้วปีนี้ โอ้ดกซะด้วยนะเนี่ยน้อยหน่าหนังเพื่อนๆเนี่ยดกด้วยค่ะ นี่เป็นขา จะได้กินลูกน้อยหน่า แล้วก็มีต้นเกาลัด เพื่อนๆรู้จักลูกเกาลัดกันไหมเอ่ย ให้พาไปดูลูกเกาลัดลูกเล็กๆมันเพิ่งเกิดเดี๋ยวมันแก่มันจะแดงเต็มต้นเลยค่ะ เนาะเดี๋ยวมันแก่แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะได้พาเพื่อนๆมา ขึ้นลูกเกาลัดกันแหละ นี่ค่ะอีกประมาณ1 เดือนเราก็จะได้กินลูกเกาลัดละ ลูกชายพี่นี่ชอบมากเลยคนโต ชอบลูกเกาลัด เช้ามาที่สวนก็จะมีแต่เสียงนกร้อง เดี๋ยวไปดูสิ โอ้ลูกเกาลัดกำลังออกเต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆ อ้าวนกตัวนี้อยู่ต้นมะนาว เต็มต้นเลย ชะอมงามงาม วางไปเลย